สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับพากินพาแอ่วเนาะจ้า มื้อนี้พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศมาเลาะ
สวัสดีครับ
โอ้โห พ่อใหญ่อ้วน น้ำสมุนไพร มาชมบรรยากาศนำกันพี่น้อง หม่องนี้ก็สิเป็นบ่อลูกรังบ่อ้ายบ่
บ่อลูกรังเก่า
บ่อลูกรังเก่าแล้วจ้ะ
ใหญ่มากเลย
พี่น้อง ข้อยสิพาพี่น้องมาเลาะหาเก็บบักขามเทศไปไว้ถ้ากินเมี่ยง พี่น้องหลายหลายพี่น้อง พี้ต้นหนึ่งพี่น้องดกดก คิดฮอดแต่เป็นเด็กน้อยนะคะ หาขึ้นว่าซั่น ขึ้นบักขามเทศ ไปกินกับแจ่วปลาแดก พี่น้อง พี้หน่วยสุก โอ้ย เอาบ่ถึง ต้องไปหาไม้มาแม่นเอาก่อน เสียงเด็กน้อยเล่นน้ำ โอ้ย สะออน แนมเห็นพ่อใหญ่อ้วนอยู่ไกลๆ พุ่น พี่น้อง สะออน จะแม่นข่อยสะออน บักขามเทศเพีย ต้นน้อยๆ ก็มีหน่วย มันอยู่ข้างทางเด้อพี่น้อง ธรรมชาติ อยู่หม่องบ่อลูกรังเนาะ พ่อใหญ่อ้วนเพิ่นมาตกปลา เดี๋ยวสิเก็บก่อน เห็นหน่วยนี่แหละ โอ้ย เห็นชัดบ่พี่น้อง มาเอาไปกินเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นบักขามเทศฝาดเนาะ สมพอบ่มีคนเอาเก็บไปกิน ข้อยก็ว่าคือบ่มีคนกิน มันฝาดนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาเก็บไปจักหน่อยไปกินกับเมี่ยง ตำแจ่วปลาแดกเข้ากัน พี่น้อง โอ้ย สะออนดก มีความสุขคักพ่อใหญ่อ้วน บ่สนใจเว้านำพี่น้องเลย
เดี๋ยวนั่งดูเบ็ดอยู่ หาหมู่นั่งกินท่ามกลางธรรมชาติ มาเด้อพี่น้อง
พี่น้อง ไปเลาะเก็บบักขามเทศมาได้ส่ำนี้ละจ้ะ บ่เอาไปหลาย เดี๋ยวสิกินบ่หมด
เอาหนักๆ ขึ้นบ่ป้อมเก้าลง
<laughs> บ่ป้อมเป็นหยังมันหลาย พี่น้องมาแบ่งเอาไปกินเด้อจ้ะ พากินพาแอ่วเก็บไปหน่อยหนึ่ง พอได้กินเมี่ยง มันเป็นบักขามเทศฝาดเนาะจ้ะ เอาไปกินกับแจ่วปลาแดก
กินกับหยังก็
กับปลาแดก กับเมี่ยง ตำเมี่ยง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะชมธรรมชาติ เก็บบักขามเทศเนาะจ้ะเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ